อ๋อสวัสดีครับ ครับก็ผมชื่อจริงชื่อเฉิดนามสกุลสารเรือนนะครับเนาะชื่อเล่นชื่อติ่งครับก็ บ้านอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับทำแบบสวนป่าสวน ไม้ป่าผสมผสานอย่างนี้นะครับอยากจะทำแบบนี้ก็ทำไปบ้างแล้วครับเนาะ2 ปีก็ ที่มาตรงนี้ก็อยากจะทำบ้านไม้ไผ่เหมือนกันนะครับเนาะก็เคยทำไปแล้วที่ทำไม่ได้ทิทเมนต์อะไรทำแบบลูกทุ่งไปก็โอ้โห มอดอะไรขึ้นเต็มเลยครับทำหลังคาก็ เลียนแบบอาจารย์ธีรเดชก็ใน YouTube ก็เอาไปทำบ้างแต่ว่าเราไม่ได้ไปเตรียมไม้ดีพอก็โอ้โห <laughs> ลองทำไปแล้ว ยังไม่สมบูรณ์ครับเนาะแต่ก็พออยู่ได้อยู่ครับก็วันนี้ก็ เห็นหัวข้อเลยครับเนาะก็ติดตามเป็น FC ของอาจารย์ธีรเดชนะครับเนาะก็เปิดดูอ้าวมีการอบรมไม้ไผ่ก็เลยมาก็อยากจะทำบ้านไม้ไผ่ครับ ที่บ้านก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ครับที่น้ำตกทีลอซูครับนอกลุ่มผางจังหวัดตากมีล่องแพมีอะไรล่องเรือยางท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วครับปีนี้ ก็ถ้าเป็น ทำเป็นรีสอร์ทมีกระท่อมไม้พงไม้ไผ่ก็น่าจะเข้าท่าดีครับก็ใกล้ๆจะเกษียณอีก 8-9 ปีน่าจะพอดีครับ
แต่เราไม่ต้องไปนับแบบ โดยทั่วไปอ่ะ ส่วนร้อนที่จะใช้ลำได้คือเรานับจากวันแทงหน่อนะผมไม่ได้นับจากวันซึ่งเขาบอกว่าดีแต่ปลูกเมืองไทยไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ใช่เมืองหนาว ปลูกได้คนมีปลูกได้อาจจะปลูกได้10 ปีลำเท่านิ้วก้อยก็มีครับ
เราก็จะได้องค์ความรู้กลับไปมากกว่าจำนวนคนที่เรามาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีแต่ทวีคูณ
ในอำเภอเทพารักษ์เฉพาะเดือนธันวานี้ มีเงินเข้ามาในพื้นที่ผม 100 ล้าน
อยู่ในบริเวณ ถ้าน้ำท่วม
ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขนะครับเนาะทำงาน ฝ่ายแพทย์แผนไทยอยู่โรงพยาบาลอุ้มผางนะครับ ก็เดิมทีก็ที่บ้านผมก็เป็นบ้าน ชนบทอยู่ป่าเขาอยู่แล้วก็มีต้นไผ่เยอะครับเนาะก็ชอบ เรื่องไม้ไผ่พ่อผมก็ทำกระท่อมไม้ไผ่ทำอะไรที่อยู่ตามไร่ตามนาก็เป็นไม้ไผ่อยู่แล้วละครับก็ชอบมันเป็นพื้นฐานเดิมครับเนาะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเราต้องกว่าจะแช่จู่ๆมาจะได้กองขนาดนี้นะอันนี้พี่ปูใช้เวลาแช่เป็นตั้งหลายเดือนนะครับ ถ้าอยู่ในกลางแจ้งก็15 ปีอยู่ได้ครับ ตากแดดตากฝนกับซุปนะอยู่ได้ครับ คือข้อดีไม้ไผ่เนี่ยมันมีความคงทนคือ มันทนกว่าไม้อัดนะ
เขามีไผ่เป็นพื้นฐานของตัวอยู่
คือคุณหญิงขายพันธุ์ไผ่ด้วย ขายไม้ด้วย
อันนี้ผมคนเดียวนะบังเอิญมันมีกล้องอยู่ ปกติใช้ระดับน้ำตัวนี้ระดับน้ำ
ถ้าใครขึ้นไม่ได้อย่าฝืนนะครับ เดี๋ยวตกนะ ถ้าใครขึ้นมาไม่ได้อย่า
มีโอกาสโดนเขาหล่นมาทับ
ที่หันมาชอบจริงจังมาช่วงหลังๆก็โอ้วางแผนไว้เอ๊ะอีก10 ปีจะเกษียณ8-9 ปีจะเกษียณก็อยากจะมีสวนไผ่ทำอะไรที่แบบ เหมือนเป็นสวนของคนขี้เกียจครับเนาะปลูกไผ่ปลูกทีเดียวก็ไม่ต้องไปอะไรดูแลอะไรมากเลยครับ ก็เลยชอบไผ่มา
เราน่าจะได้เรียนรู้ สร้างบ้านอย่างดี
ไว้ก่อนเนาะ
ใช้สายตากับ
ถามว่ามาเข้ากลุ่มวงการนี้ได้ยังไงเนี่ยครับก็ ติดตาม Facebook ของอาจารย์พิชัยครับเนาะผมจริงก็เป็นคนตากเหมือนกันครับก็ Facebook ไปทำไอ้ไม้ไผ่ที่รับเสด็จสมเด็จพระเทพที่บ้านหม่องกวะผมก็ติดตามก็ทำไม้ไผ่ทำแคร่ไม้ไผ่ทำอะไรสวยผมก็ชอบก็ คราวนี้ก็พอติดตาม Facebook ก็เขารู้ว่าอ๋อเขามีกลุ่มตรงนี้เขาอบรมกันนี่รุ่น2รุ่น3ผมก็เลยเข้ามาครับเนาะ
ล้างไม่ทันเนาะล้างไม้ไผ่ทันนี่มันจะสวยมาก
ประมาณ3
ทิ้งไปเลยอาจารย์
อันนี้ 2
ด้าน
ใช่อันนี้ประมาณ 2
ทิ้งไปเลย
ได้เยอะเลยครับสร้างกระท่อมไม้ไผ่นี่ตอนแรกผมคิดว่าสร้างแบบบ้านๆครับเนาะก็มันมีมอดมีปลวกอะไรเยอะแยะอะไรที่ผมทำนะครับแต่พอมาที่นี่มีการแช่ไม้ไผ่แช่ ใช้บ่อแช่ใช้น้ำยาครับเนาะทิทเมนต์อะไรที่เขาว่ากันนะก็ทำให้ไม้ไผ่ถ้าพวกนี้มอดเมิดอะไรไม่มีแล้วโอ้โหเป็นดั่งทองคำเลยครับเนาะมันสามารถอยู่ได้40 50 60 ปี โอ้อันนี้โอเคเลยครับวิธีการสร้างบ้านกับแบบ modern ทันสมัยแบบไหนแบบบ้านๆเราจะออกแบบแบบไม้ไผ่แบบสไตล์ไหนก็ได้เนี่ยโอ้มันเป็นเสน่ห์ของไม้ไผ่จริงๆมันเป็นศิลปะผมชอบตรงนี้ครับเนาะมันดูแล้วมันให้ความเป็นยังไงเดีย เป็นการแบบ รีแลกซ์ผ่อนคลายอยู่บ้านไม้ไผ่อะมันรู้สึกแบบ นะเป็นผ่อนคลายสบายๆเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ครับ
คือ100ก็บอกเขา90ตรงนี้มันไม่สวย
ใช่
เดี๋ยว ใจเย็น
อ๋อทีมนี้นี่สุดยอดหลากหลายมากเลยครับเนาะโอ้มีทั้งด้านในอำเภอ <laughs> นายแพทย์ผมก็งงๆหมดเลยนะว่าโอ้ทีมงานที่สนใจเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องที่ นิดนึงครับว่า จัดงานช่วงเนาะปีใหม่เขาดาวเนี่ยมันก็มีเอ๊ะมันจะมีใครจะมาในงานนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันครับเอ้าแต่พอไปมาก็ มีคนคุณภาพตรงนั้นนะผมเห็นเนาะมันมีโอ้โหมีความเขาเรียกอะไรมีความคิดความอ่านของตัวเองมาร่วมเสวนากันคนนั้นมีดีงั้นคนนี้มีดีงี้ก็เอาความหลากหลายเนี่ยมารวมกันก็ได้อะไรไปเยอะแยะเลยครับเนาะโอ้คนก็บางคนก็เก่งทางด้านคอมพิวเตอร์ไอทีเรื่องอะไรครับเนาะบางคนก็เก่งโอ้ช่างกึงลงกึงอะไรนู่นนั่นนี่ผมดูแล้วมัน match กันหลายๆคนเลยครับเนาะ อาจารย์ก็โอ้โหสุดยอดเนาะอาจารย์จิรเดชก็โอ้โหปีนหลังคาทำเองกับมือคือสอนแบบไม่เหนื่อยหน่ายก็สอนแบบอยากจะให้จริงๆนะเนาะอันนี้ประทับใจกับ ทีมงานเครือข่ายนี้มากเลยครับมีครบเลยครับครบทุกรสเลยครับ
ไว้เนาะมันนึกว่าจะได้ของได้ขายไม่นั้นขายตายหาหมด
พูดถึงว่า เรื่องไผ่เนี่ยนะครับเนาะโอ้ศึกษากันไม่จบจริงๆครับเนาะมีเรื่องให้สนใจ ศึกษาเยอะแยะมากมายแล้วก็มันเป็นประโยชน์อะผมว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็อย่างน้อยๆที่ได้เลยที่เห็นนะครับเนาะได้ความร่มรื่นโอ้โหปลูกไผ่นี่ไม่เสียหลายครับได้ความร่มรื่นร่มเย็นผมเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเอาไผ่เนี่ยไป ไปเปลี่ยนดอยโล้นๆแถวบ้านที่เป็นข้าวโพดนะครับเนาะให้เป็นแบบ ต้นไผ่เขียวๆอยู่รักษาป่าอุ้มผางไว้เยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ทำข้าวโพดกันเยอะป่าก็หายไปความร้อนก็เกิดขึ้นน้ำก็ท่วมมากขึ้นแต่ถ้าต้นไผ่เนี่ยไปช่วยเซฟตรงนี้เนาะชาวบ้านมันมีรายได้ขึ้นนะจากเปจากอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์จากอะไรเนี่ยผมว่าจะมีค่ามากๆเลยไผ่เนี่ยจะไปเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเลยนะครับในหมู่บ้านในชนบทเราที่ว่ากำลังไปกับกระแส บริโภคนิยมเรื่องอะไรนะไอ้ที่ข้าวโพดอะไรเนี่ยมันใช้พื้นที่เปลืองแล้วก็เสียหายป่าไปเยอะครับอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ผมตรงนี้ครับ
เราไปได้แต่ว่าไม้ไผ่มันใหญ่ อย่าให้ต่ำกว่า30อย่าให้เกิน40ไม่ต้องครับ ต้องการให้ สลักไม้ดีกว่านะครับสลักไม้ดีกว่านะ มันยาวดีเนาะ แทนนี่เลย
เราก็ดึงอันนี้ออก
ผม
ไม่ต้องเสียดายครับก็อยู่ด้วยกันครับ
นี่ประมาณไหน
หลัง ลาดมาข้างหมดเลยลงไปดู
มันยังไม่ได้นะ
มันก็อย่างนี้เนี่ยมันก็อย่างนี้
ครับแต่แล้วให้เราวาง
เดี๋ยวขโมยเดี๋ยวข้างบนถอดไม่ได้
ครับอันนี้เราต้องถอดได้
ก็ได้มารู้จักกับที่ทีมงาน คนบ้าไผ่เขาแล้วกันนะคนบ้าไผ่ก็สุดยอดครับเนาะ แรกๆก็ภาษาชาวดอยก็เขินๆหน่อยแต่เลยก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวคนรักไผ่ ก็ดีมากเลยครับเนาะมานี่ก็ประทับใจครับเพราะว่า ได้ความเป็นครอบครัวเป็นกันเองครับเนาะแล้วก็มีเครือข่ายที่ไปอีกหลายจังหวัดผมว่าเขาท่ามากชอบตรงนี้ครับเพราะว่าเครือข่ายตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ที่เดียวไปทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานอะไรเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้มันโอเคเลยครับก็ คือมันจะมีประโยชน์การสร้างงานให้ชาวบ้านอะไรในชุมชนอีกเยอะ ไผ่ก็อย่างที่บอกว่ามันได้ทั้งให้ออกซิเจนก็ได้โอ้บรรยากาศดีสิ่งแวดล้อมดีสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเครือข่ายอันนี้ก็เป็นความรู้สึกประทับใจครับแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวที่ประทับใจมากๆครับมาโครงการนี้ไม่ผิดหวังเลยครับผม
กำหนดได้ครับผม ถ้าเรามือเราแม่นถ้าเราแม่นก็ใช้ความถูกครับไม่ใส่ก็ได้
สัมภาษณ์ใครทำบ้านแตก
มันมีผลหลายๆอย่างผมว่า ผมไม่ให้ เขาตังค์บ้านใคร แม่
ก็เป็น
ฟ้าก็ ตัวใครตัวมันนะ
กับเขา